เอาละครับสวัสดีด้วยนะผมนะกลับมากับช่องmallikagroupไปแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox นะในมัน All Star Tower Defense อ่ะ มา ผมรอมานานวันนี้ กิลกาเมสแต่ว่ามัน <laughs> แต่มันแต่ว่ามันไม่ใช่หนวดดำมันไม่ใช่หนวดดำแต่อย่างนั้นมันก็มาก่อนหนวดดำผมก็สุ่มไปเลยนะผมนะตอนนี้ผมมีอยู่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เพชรดูดูดูด้วยว่าผมจะสุ่มได้การันตี หรือ จะสุ่มได้ก่อนการันตีด้วยนะมา มาสุ่มกันเลยดีกว่า เก็บมานานได้ปลดปล่อยที่สำหรับเพชรนะ ไป รอบแรกคน เมลิโอดัสนะผมนะ รอบสองคน บูมบูมาทุยบูลลี่นะ เก็บเอาไว้นะ เพราะว่าเผื่อ หกดาวจะมา เผื่อเผื่อ ตัวที่สามคน ก็อตโอซบ มาทุกเสียนะ ขาดแค่สีเดียวคือสีรุ้ง ตัวที่สาม ตัวที่สี่เลยคน โจทาโร่
ไม่ใช่เจนาธาน
อ๋อเจอทานเจอทานตัวที่ห้าคนเมลิโอดัสคน ตัวที่หก ผมอยากจะบอกว่าคนนะ มีอยู่ช่องช่องหนึ่ง สุ่มจนได้การันตี ส่วนช่องผม สุ่มรอบเดียวได้เลย ตัวที่หก
มีแต่คนสุ่มรอบไม่ได้
ได้เป็นได้ตัวที่หกนะครับผม ไป คลิปนี้จบไวมากเลย จนาธาน ได้ ได้ไวมากเลย โคตรไว โอ้โห เดี๋ยว คลิปนี้จบอย่างไวเลย มาดูกัน นี่ กิลกาเมส จบอย่างไวเลย <laughs> โอเค สำหรับสำหรับนี้ผมก็ผมก็ต้องขอลากันก่อนนะ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะสำหรับเกม Roblox นะต่อมาเราก็รอหนวดดำยาวๆแล้ว <laughs> สุ่มครั้งแรกได้เฉยเลย โอเค บ๊ายบายนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ